สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เราไม่ทิ้งกัน ปุ่มใหม่มาแล้ว ให้ผู้ที่มีสิทธิ์รับ 5,000 แต่โอนไม่สำเร็จ ก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม เอาละครับ เราเข้ามาเนื้อหาข่าวดีกว่า เราไม่ทิ้งกัน ปุ่มใหม่ล่าสุดมาแล้วสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท แต่โอนเงินไม่สำเร็จอยู่ประมาณ 70,000 คน ย้ำไม่ใช่การลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมนะครับ กรณีรัฐบาลได้เปิดมาตรการในการเยียวยา ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะได้รับเงินโอนรายละ 5,000 บาทนาน 3 เดือน โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดได้มีการปิดลงทะเบียนไปแล้ว แต่ยังคงเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะและยังสละสิทธิ์ได้ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เผยว่าทางกระทรวงการคลังได้ดำเนินการในมาตรการเยียวยา 5,000 บาท วงเล็บเราไม่ทิ้งกัน เสร็จสิ้นไปแล้ว มีผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินทั้งหมดจำนวน 15.3 ล้านคน แต่ในปัจจุบันยังคงเหลือผู้ที่มีสิทธิ์รับโอนเงินเยียวยา แต่ทางคลังไม่สามารถที่จะโอนเงินให้ได้จำนวน 70,000 กว่าคน ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาบัญชีธนาคารในการรับเงิน เช่น บัญชีธนาคารยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคารได้ถูกปิดไปแล้ว ทางกระทรวงการคลังได้พยายามที่จะโอนเงินซ้ำ หรือเรียกภาษาอังกฤษง่ายๆว่า รีทาย ต่อเนื่องทุกสัปดาห์ จนมาถึงปัจจุบัน พร้อมกับส่งข้อความ SMS แจ้งไปยังเบอร์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียน แต่ก็ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ในส่วนหนึ่งคาดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขมือถือ ดังนั้นทางการคลังจึงได้เพิ่มช่องทางให้ตรวจสอบ ว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ที่ทางคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ปุ่มใหม่ สีเขียวเข้ม ผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน หากตรวจสอบแล้วพบว่าท่านมีชื่ออยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ให้รีบไปติดต่อไปที่ธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีบัญชี และให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน โดยทางคลังจะพิจารณาปิดโครงการ และยุติการโอนเงิน ในเวลาที่เหมาะสมต่อไป พร้อมกับย้ำว่า ไม่ได้เป็นการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติม หรือไม่ได้แจ้งชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมแต่อย่างใด สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ